จากผู้สร้างเดทอะไรด้วยยอดขายจำนวน 6 ล้านเล่ม นี่คือเรื่องราวความรักครั้งแรกที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะช่วยโลกใบนี้เอาไว้ ในโลกนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายทุกๆ 300 ชั่วโมง
จงสาบานว่าจะยอมสวามิภักดิ์ข้า เดี๋ยวจะทำให้เจ้าเป็นเจ้าสาวเอง
แม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะช่วยกอบกู้โลกใบนี้เอาไว้
ขอโทษนะทำให้ต้องมาพัวพันด้วยซะได้ ขอมอบโลกของฉัน ให้กับนาย
เด็กหนุ่ม ฉันน่ะคุกะมุชิกิตั้งแต่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ก็ตกหลุมรักเธอไปซะแล้ว ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันไปแล้วเนี่ย คาราซูมะคุโรเอะสาวรับใช้ของไซกะ ต้องใช้ชีวิตในโรงเรียนโดยห้ามมีใครจับได้
ผู้อำนวยการโรงเรียนคุโรสกิไซกะ ขอฝากตัวด้วยล่ะ
จูบกันเหรอครับ แถมประมาทก็ต้องกลับเข้าสู่ร่างผู้ชายอีก ตอนนี้จุดจบของโลกนี้ โลกใบนี้ ฉัน ไม่สิ
ฉัน คือคุโรสกิไซกะ นี่คือรักแรกที่ทรงพลังที่สุดในยุคใหม่
แฟนตาเซียบองโกะสาบานรักราชันจอมเวท ปัจจัยแห่งการล่มสลายที่ปรากฏตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุทุกๆ 300 ชั่วโมง ไม่รู้ว่ามันมีตัวตนมาเพื่ออะไร และที่มาเป็นยังไงก็ไม่ทราบ พวกมันปรากฏตัวผ่านประตูมิติ และลงมาที่โลกมนุษย์ เป้าหมายของมันที่เห็นได้ชัดก็คือทำลายทุกสิ่งจนพังพินาศ ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าปัจจัยแห่งการล่มสลาย ซึ่งก็จะมีการแบ่งระดับความอันตรายแตกต่างกันไป โดยเริ่มจากระดับต่ำสุดไปจนถึงระดับสูงสุด โดยเรียงลำดับตามนี้ ระดับภัยพิบัติ ระดับสงคราม ระดับพังทลาย และระดับมายา ซึ่งสูงสุดที่เป็นภัยต่อโลกจะถึงแค่ระดับมายา 4 ระดับนี้จอมเวททั่วไป หรือจอมเวทขั้นสูงสามารถปราบมันลงได้ แต่ว่าระดับพิเศษที่มีแค่ไซกะปราบได้คนเดียวเท่านั้น ก็คือระดับเทวะ ซึ่งเป็นระดับที่สามารถทำลายล้างโลกได้นั่นเอง โลกนี้โดนปัจจัยแห่งการล่มสลายโจมตีไปแล้ว 15,165 ครั้ง และมี 12 ครั้งที่มีแค่ไซกะคนเดียวเท่านั้นที่จัดการได้ ซึ่ง 12 ตนนี้ถูกเรียกว่ามิโทโลเจียทั้ง 12 และนับตัวใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวในนิยายเล่มที่ 1 เป็นตัวที่ 13 นั่นเอง โดยปัจจัยแห่งการล่มสลาย แม้จะแบ่งเป็น 5 ระดับ และหมายเลขแล้ว ยังสามารถแบ่งเคสออกมาได้ 6 อย่างเช่นกัน เคสที่ 1 เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่สามารถสร้างอาวุธบดขยี้ดวงดาวได้ เคสที่ 2 ปรากฏการณ์ประหลาดจากคลื่นวิญญาณที่ทำให้ดินฟ้าอากาศผันผวนเกินกว่าจะคาดเดาได้ เคสที่ 3 ฝูงตั๊กแตนสีทองที่กัดกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า เคสที่ 4 โรคร้ายของเทพแห่งความตายที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อและอัตราการเสียชีวิตสูง เคสที่ 5 ทูตผู้ข้ามกาลเวลามาจากอนาคตเพื่อบิดเบือนประวัติศาสตร์ เคสที่ 6 ยักษ์แห่งเพลิง ที่แค่มีตัวตนอยู่ก็ทำให้พื้นแผ่นดินปกคลุมด้วยไฟประลัยกัลป์ เรามาดูปัจจัยแห่งการล่มสลายที่ปรากฏตัวให้เราเห็นในนิยายกันดีกว่าว่ามีตัวไหนออกมาแล้วบ้าง โดยคลิปนี้จะใช้นิยายแค่เล่ม 1 กับเล่ม 2 มาอ้างอิงเท่านั้นครับ ซึ่งจำนวนที่พวกมันปรากฏตัวออกมานั้นจะมีทั้งหมด 5 ตนด้วยกัน เริ่มจากตนแรกที่ปรากฏตัวในเรื่อง ปัจจัยแห่งการล่มสลายระดับภัยพิบัติถึงระดับสงคราม หมายเลข 206 ดราก้อน ในนิยายไม่มีภาพประกอบให้เห็นนะครับ ผมจึงขอใช้รูปภาพนี้ประกอบแทนนะครับผม ซึ่งมันเป็นมังกรสีแดงที่ตัวใหญ่มาก มีกรงเล็บที่แหลมคม และสามารถยิงเปลวไฟออกจากปากของมัน เพื่อแผดเผาแผ่นดินจนลุกเป็นไฟ พลังทำลายของมันสามารถทำลายเมืองได้เลย เพียงการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ก็โดนองค์เวสสวรรณาใช้วัชระอัศนีโจมตีทีเดียวตาย ซึ่งเจ้าดราก้อนอยู่ในเคสข้อที่ 6 ยักษ์แห่งเพลิง ที่แค่มีตัวตนอยู่ก็ทำให้พื้นแผ่นดินปกคลุมด้วยไฟบรรลัยกัลป์ ต่อมาตนที่ 2 ที่ปรากฏตัวภายในเรื่อง ปัจจัยแห่งการล่มสลายระดับสงครามถึงระดับพังทลาย หมายเลข 048 ฟานเนีย ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีภาพประกอบจากนิยายเช่นกันครับ ก็ขอใช้รูปภาพนี้ประกอบคลิปเช่นเคยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นมังกรเหมือนกับเจ้าดราก้อนครับ แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าดราก้อนหลายเท่ามาก ซึ่งภายในเรื่องปรากฏตัวออกมาแค่ส่วนหัวเท่านั้นทำให้เรานั้นไม่ได้เห็นตัวตนของมันชัดเจนมากครับ เพราะว่ามันมีประตูมิติเปิดออกมา แล้วหัวมันก็ยืดออกมาจากประตูมิติเท่านั้น ส่วนตัวเป็นยังไง เราก็ไม่เคยได้เห็น ในนิยายก็ไม่ได้บรรยายให้เรารู้ เรารู้แค่ว่าส่วนหัวมันเป็นยังไงเท่านั้นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้โชว์อะไรให้เห็นเยอะมากนะว่าทำอะไรได้บ้าง เนื่องจากมันออกมาแค่หัวนั่นเอง มันเลยใช้แค่ฟันของมันโจมตีศัตรูเท่านั้น ก่อนที่จะโดนไซกะเป่าหายในคาเดียว ซึ่งเจ้าฟาเนียอยู่ในเคสข้อที่ 6 ยักษ์แห่งเพลิงที่แค่มีตัวตนอยู่ก็ทำให้พื้นแผ่นดินปกคลุมด้วยไฟบรรลัยกัลป์นั่นเองครับ ต่อมาตนที่ 3 ที่ปรากฏตัวภายในเรื่อง ปัจจัยแห่งการล่มสลายระดับเทวะ หมายเลข 013 คุโอซากิไซกะ เธอคือไซกะที่มาจากอนาคต ในโลกที่กำลังจะล่มสลายนั่นเอง เป็นปัจจัยแห่งการล่มสลายเพียงตนเดียวที่สามารถฆ่าคุโอซากิไซกะในช่วงเวลาปัจจุบันได้ สามารถใช้เวทรังสรรค์ได้ถึงขั้นที่ 5 ที่มีพลังระดับดวงดาว สร้างดวงดาวใหม่ขึ้นมาได้ สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวที่ไซกะสร้างจะโดนชุบชีวิตขึ้นมาได้ ถึงแม้จะตายด้วยปัจจัยแห่งการล่มสลายก็ตาม สิ่งปลูกสร้างจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากโดนปัจจัยแห่งการล่มสลายโจมตี และเวทรังสรรค์ขั้นที่ 4 เขตแดน เธอจะกางอาณาเขตออกไปเป็นการสร้างมิติขนาดเล็กเอาไว้ สิ่งที่อยู่ในมิติของเธอนั้น เธอสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้อิสระตามที่เธอต้องการ ไม่มีจอมเวทคนไหน หรือปัจจัยแห่งการล่มสลายตนไหนโจมตีเธอเข้าได้เลย แต่แล้วเธอก็ได้พ่ายแพ้ให้กับคูกะบุชิกิ พระเอกของเรื่องที่มีเวทรังสรรค์ขั้นที่ 2 ที่สามารถสลายเวทมนต์ได้ และปราบปัจจัยแห่งการล่มสลายคุโอซากิไซกะลงได้ ซึ่งคุโอซากิไซกะจากอนาคตอยู่ในเคสข้อที่ 5 ทูตผู้ข้ามกาลเวลามาจากอนาคตเพื่อบิดเบือนประวัติศาสตร์นั่นเอง ตนที่ 4 ที่ปรากฏตัวภายในเรื่อง ปัจจัยแห่งการล่มสลายระดับภัยพิบัติ หมายเลข 329 สลาม เจ้าตัวนี้ก็ไม่มีภาพประกอบเช่นกันครับผม ดังนั้นผมก็ขอใช้ภาพสลามจากอนิเมะเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เจ้านี่ก็เป็นสลามเหมือนที่เราเคยเห็นในอนิเมะต่างโลกทั่วไปนั่นแหละ มันมีจำนวนมาก และก็กัดกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า สิ่งใดที่โดนมันกัดกินจะสลายเข้าไปในตัวสลามตนนั้น นอกจากจำนวนของมันแล้ว พลังโจมตีของมันก็ไม่ได้ไร้กาจอะไรมากนะครับผมทำให้มันโดนจัดการง่ายๆ เหมือนเป็นกระสอบทรายนั่นเอง ซึ่งเจ้าสลามอยู่ในเคสข้อที่ 3 ฝูงตั๊กแตนสีทองที่กัดกินทุกสิ่งที่ขวางหน้านั่นเอง และตอนที่ 5 ที่ปรากฏตัวภายในเรื่อง ปัจจัยเหตุการณ์ล่มสลายระดับเทวะ หมายเลข 008 โทคิชิมะคุระระโอโรโบรอส เจ้านี่คืองูที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็น undead มีพลังที่เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย ขนาดโดนไซกะจัดการไปแล้วในอดีตเมื่อ 500 ปีก่อนก็ยังไม่ตาย ทำให้ไซกะตัดสินใจตัดชิ้นส่วนของมันออกเป็น 24 ส่วน และผนึกมันเอาไว้ 24 แห่งบนโลกแทน เนื่องจากการโจมตีของไซกะจากอนาคตทำให้ไซกะปางตาย และรวมร่างกับมุชิกิ พลังเวทที่ควรผนึกเอาไว้อย่างแข็งแรงมาตลอด พอมุชิกิมาใช้ร่างของไซกะทำให้คุมพลังเวทไม่ได้ ผนึกที่อยู่มานานกว่า 500 ปีเลยอ่อนแอลงทำให้ชิ้นส่วนหัวของโอโรโบรอสทำลายผนึกออกมาได้ และเปลี่ยนร่างเป็นโตคิชิมะคุราระ พลังของเธอคือการใช้เวทรังสรรค์ขั้นที่ 2 เรียกเลื่อยไฟฟ้าออกมาได้ และความสามารถของโอโรบอรอสก็คือเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็น undead นั่นเอง เธอแฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนของอุทยานแห่งความว่างเปล่า เพื่อมาแฮ็กซิมเบล AI ของโรงเรียนไซกะ เพื่อดูข้อมูลทั้ง 23 ส่วนที่ผนึกเอาไว้ จากนั้นเธอก็ได้ชิ้นส่วนหัวใจมาครอบครอง จนสามารถใช้เวทรังสรรค์ขั้นที่ 4 ได้ พลังของเธอก็คือสามารถชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาเป็น undead และ skeleton ได้ แถมเธอโดนฆ่ายังไงก็ไม่มีวันตายอีกด้วยครับ ในตอนจบเล่ม 2 เธอโดนฆ่าตายไปแล้ว แต่ก็หนีมาได้ด้วยร่างสลาม และคืนชีพกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งเป้าหมายของเธอก็คือรวบรวมชิ้นส่วนโอโรบอลอสที่เหลือทั้ง 22 ชิ้น และกำจัดแม่มดคุโอซากิไซกะให้จงได้ และทำการแย่งมุชิกิคนรักของเธอมาครอบครองนั่นเอง ซึ่งโอโรบอลอสอยู่ในเคสข้อที่ 4 โรคร้ายของเทพแห่งความตายที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อและอัตราการเสียชีวิตสูงมาก และนี่ก็คือปัจจัยแห่งการล่มสลายทั้ง 5 ตนที่ปรากฏตัวให้เห็นภายในเรื่องสาบานรักราชันจอมเวททั้งเล่ม1ถึง2นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้จำนวนปัจจัยแห่งการล่มสลายที่ออกมาให้เราเห็นเป็นตัวเป็นตนก็มีแค่ 5 ตนเองครับผม ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตนไหนออกมาอีกบ้าง เราก็ต้องรออ่านกันอีกทีนะครับ ที่ผมอยากเห็นก็คือปัจจัยระดับเทวะอีก 11 ตนที่เหลืออยู่จะโดนคุระระฟื้นคืนชีพขึ้นมาไหม ถึงเจ้า 11 ตนมันจะตายไปแล้วก็ตาม แต่คุระระมันชุบ undead ได้ ไม่แน่ว่าอาจจะกลับมาให้เราเห็นทั้งหมดก็เป็นได้นะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดของปัจจัยแห่งการล่มสลายก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเล่ม3ออกมาเมื่อไหร่ ผมจะมาทำข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกทีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม